เอาแล้วเก้า สุภัสสราซัดโพสต์ลงสตอรี่ขยี้ข่าวรับไปอยุธยากับเกรท วรินทรจริง อยู่ๆ เกรท วรินทรและเก้า สุภัสสราก็ถูกโยงใส่คำใบ้จากเพจเจ๊มอยร้อยแปดว่าด้วยเรื่องของพระเอกควงนางเอกเลิกแฟนเที่ยวอยุธยาทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันใหญ่แต่ทั้งคู่นั้นก็ยังไม่ได้ออกมาพูดว่าใช่เรื่องจริงไหมแม้ฝั่งของแก๊งคนดีที่ไหนจะรับหน้าที่เป็นเหยี่ยวข่าวจำเป็นทั้งแงะทั้งง้างคำตอบจากปากของเกรทแต่ก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนยังคงความคลุมเครือให้ได้ลุ้นกันต่อไปกระทั่งล่าสุดคู่นี้เขาก็หยอกเอิญแซวตัวเองหลังหนุ่มเกรทนั้นก็ได้โพสต์สตอรี่แท็กหาสาวเก้าพร้อมยิงคำถามเธอไปยุทธยากับฉันมาแล้วไม่บอกฉันเหรอ ด้านสาวเก้านั้นก็รีโพสต์สตอรี่ไปและบอกเราไปกินกุ้งยุทธยากันมาจำไม่ได้เหรอแกก่อนตบท้ายฝากละครคู่อย่างเขาวานให้หนูเป็นสายลับคล้ายจะบอกไกลๆว่าอยากจิ้นให้ไปดูละครจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ